สำหรับในลำดับต่อไปนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเราจะได้พบกับผู้ประสานงานพันธมิตรจากจังหวัดสงขลานะคะขอเชิญพบกับพี่สุมิตรนวลมณีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องพันธมิตรและผู้รักชาติรักแผ่นดินทุกท่านครับ อากาศดีนะฮะวันนี้ไม่ร้อน ร้อนช่วงเช้าป่านนี้ก็ ร้อนนิดๆนะไม่ปลือ อย่าให้ร้อนใจกันแล้วกันนะครับ พี่น้องครับ เมื่อสักครู่นั่งฟังอาจารย์ปราโมทนาครทัพ คุย เกี่ยวกับเรื่องพระราชอำนาจ ซึ่งหลายๆท่านก็คงจะซาบซึ้งและก็เข้าใจ อาจารย์ปราโมทได้เขียนหนังสือไว้เล่มหนึ่ง ชื่อว่า เก่งมาจากไหน ไม่เอากษัตริย์ ผมอยากให้พี่น้อง ไปหาหนังสือเล่มนี้อ่าน นะครับแล้วพี่น้องจะเข้าใจความเป็นมาความเป็นไปและอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าการถวายคืนพระราชอำนาจหรือการใช้พระราชอำนาจของพระองค์ท่านนะครับ หนังสือเล่มนี้ดีมาก อยากจะให้พี่น้องช่วยเก็บไว้เพื่อให้ลูกให้หลานของเราในอนาคตได้อ่านเพื่อที่จะซึมซับว่าเราเป็นคนไทยและคนไทยจะต้องมีสถาบันพระมหากษัตริย์ครับพี่น้อง พี่น้องครับ ก็มา มีเรื่องที่น่ายินดีนะครับ วันพรุ่งนี้นะฮะผมได้รับการประสานงานจากเฮียสุพจน์ พี่น้องและพี่น้องพันธมิตรโคราชเฮียสุพจน์นี่เป็นประธานพันธมิตรจังหวัดโคราช ได้แจ้งผ่านผมมาบอกว่าวันพรุ่งนี้จะขอ กระชับพื้นที่ของครัวจังหวัดสงขลาเพื่อที่จะนำอาหารมาให้พี่น้องนะครับเราก็จะได้พัก2 วันเฮียสุพจน์และพี่น้องพันธมิตรโคราชจะมาใช้โรงครัวของพันธมิตรเนี่ย มาปรุงอาหารให้พี่น้อง2 วันนะครับคือวันที่6และ7ออเดอร์ล่วงหน้าก็คือ กระเพาะปลาน้ำแดงอร่อยๆจากโคราชจะมาวันพรุ่งนี้ครับ หลังเคารพธงชาตินะครับก็จะเจอกัน พี่น้องครับ หลายๆอย่างหลายๆคำพูด ที่พูดไปจากเวทีนี้ คิดว่าเป็นสิ่งที่พี่น้องซึมซับข้อมูล เพื่อที่จะสานต่อเจตนารมณ์การต่อสู้ในนามของภาคประชาชน ภาคประชาชนในที่นี้มีหลายชื่อ บางชื่อก็อาจจะชื่อพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย บางชื่อก็อาจจะชื่อว่าคนไทยหัวใจรักชาติแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั่นก็คือคนไทยที่มีความปรารถนาดีกับแผ่นดินและไม่ต้องการให้สูญเสียแผ่นดินนี้ไปกับต่างชาติโดยฝีมือของนักการเมืองและโดยเฉพาะในรัชกาลปัจจุบันนี้ เมื่อคืนวันซืนผมคุยยามดึกนะครับมีพี่น้อง เข้าไปคุยต่อเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจค้าปลีก เอาไว้ช่วงดึกๆนะครับก็คิดว่าจะเอาประเด็นนี้มาคุยกันความล่มสลายของโชห่วย ความล่มสลายของสังคม ชนบทที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับระบบการค้าซึ่งนักการเมืองเป็นผู้ชักนำพาเข้ามาความพินาศย่อยยับกับสังคมระดับพื้นฐานของเรานะครับไว้โอกาสต่อไปมีโอกาสก็จะได้คุยกันยาวๆแล้วก็คงจะใช้เวลามากพอสมควร พี่น้องครับนักการเมืองเมื่อเข้ามาบริหารประเทศแล้วเนี่ย ที่ผมบอกว่าเป็นสามเหลี่ยมวงจรอุบาทของสังคมการเมืองไทย ก็คือเข้ามาบริหารจัดการ เมื่อเกิดความล้มเหลว ก็จะไม่ค่อยยอมรับผิด หรือไม่ค่อยยอมรับตัวเองว่าไร้ฝีมือสร้างความทุกข์ระทมให้กับพี่น้อง แล้วพอประชาชนรู้ทันมากเข้าไปเนี่ย มันก็จะใช้วาทกรรมบอกว่าจะคืนอำนาจให้กับประชาชนด้วยวิธีการเลือกตั้ง ซึ่งเราก็จะคุ้นชินและคุ้นเคยกับคำคำนี้ นะครับอาศัยเสียงของการเลือกตั้งเพราะการเลือกตั้งในระบบปัจจุบันนี้ นักการเมืองเป็นผู้กำหนดไม่ใช่ประชาชนเป็นผู้กำหนดแล้วสิ่งทั้งหมดที่ยังฝากบอกไปยังพี่น้องประชาชนทั้งหมด ทั่วประเทศเลยบอกว่าถ้าเราต้องการสังคมดี นะครับจงช่วยกันขจัดนักการเมืองที่ชั่วออกไป แล้วคนดีจะกล้าเข้ามา เรามาเริ่มปลูกปัญญาปลูกต้นกล้าแห่งความคิดให้กระจายออกไปสู่พี่น้องที่อยู่ตามชนบท พี่น้องที่ยังไม่เข้าใจพี่น้องที่ยัง ไม่รู้เรื่องอะไรเลยบางคนนะครับเราสังเกตเห็น มีพี่น้องมาเที่ยวงานกาชาด มีคำถามเฮ้ยตรงนี้เขาทำอะไรกัน มันเป็นความเจ็บปวดของพวกเราว่าสังคมเรานี้มันล่มสลาย แล้วไม่ใช่ล่มสลายเฉพาะกลุ่มมันล่มสลายมวลหมู่ทั่วทั้งประเทศแล้วครับพี่น้องเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องช่วยกันกระทำก็คือดึงสังคมที่ดีกลับคืนมาสู่ประเทศไทยกันให้ได้ด้วยฝีมือของประชาชนเองเนี่ยแหละครับ เมื่อสักครู่ดูข่าวพี่น้องครับ พี่น้องเตรียมควักเงินในกระเป๋าได้อีกแล้ว โดยเฉพาะแม่บ้านนะครับ ประกาศออกมาน้ำมันถั่วเหลืองนี่ก็จะขึ้นขวดละ5 บาท นะครับ นะและจะเริ่มพรุ่งนี้ นะ น้ำมันขึ้นไปแล้วเมื่อวาน วันนี้น้ำมันถั่วเหลืองขึ้น เพราะฉะนั้น ถามว่าสังคมที่เราปล่อยให้นักการเมืองบริหารประเทศชาติอยู่ในลักษณะนี้เนี่ยมันจะไปรอดไหมครับพี่น้อง เราต้องคัดสรรคนดีเข้ามานะครับ ใครที่เข้าไปสู่วงจรของอุตสาหกรรมใครที่คุมอำนาจของการตั้งราคาสินค้าพวกนี้ไม่ได้มองเงินในกระเป๋าของพี่น้องชาวบ้านหรอกครับมันมองบอกว่าถ้าเราเพิ่มราคาน้ำตาลนี้โควต้าของเราจะได้เพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่นักธุรกิจโรงงานอุตสาหกรรมจะให้เราอีกเท่าไหร่ คุณสุวิทย์คุณกิติจำได้ไหมฮะมีอยู่ช่วงเรื่องน้ำตาลน่ะ อยู่ๆหลับหูหลับตาขึ้นเฉยเลยชาวบ้านชาวช่องช็อกกันเป็นแถวร้านขนมนมเนย มีปัญหาแล้วถามว่าไอ้พวกนักการเมืองพวกนี้เวลามันออกประกาศหรือว่าทำอะไรขึ้นไปมันเคยรับผิดชอบบ้างไหมไม่เคยรับผิดอะไรทั้งนั้น นะครับ มองตัวเองเป็นเทวดามองตัวเองเป็น สิ่งเหนือประชาชนนะครับมองทุกสิ่งทุกอย่างว่าประชาชนเป็นผู้อ่อนด้อย ผมพูดอยู่เสมอถ้านักการเมืองยังคิดแบบนี้นะครับประเทศไทยเราถูกชักจูงโดยนักการเมืองไปสู่ก้นเหวลึกเพราะฉะนั้นเราต้องเดินสวนทางกับมัน เอานักการเมืองที่เลวร้ายออกไปด้วยวิธีการหลายๆวิธีการพี่น้องเราก็คงมีโอกาสได้คุยกันนะครับ วันก่อน พี่น้องก็จำได้บอกว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ จะเป็นจะตายให้ได้นะครับหัวฟัดหัวเหวี่ยงเขาเรียกว่าแต๋วแตกไปเลยบอกว่าถ้าไม่มีการเซ็น JBC นะครับก็จะ ไม่สามารถที่จะไปคุยกับทางรัฐบาลเขมรได้ แต่พอ JBC ไม่ผ่านสภา มันก็บอกว่าก็ประชุมได้ เฮ้ยเรามีนายกรัฐมนตรีที่ตอแหล double ตอแหลและไม่เคยจำสิ่งที่ตัวเองพูดเลย อันนี้คือเรื่องง่ายๆนะครับ เด็กอนุบาลยังจำได้ เราขนาดจำทุกสิ่งทุกอย่างได้บ้างไม่ได้บ้างด้วยวัยวุฒิของเราแต่เราก็จำได้ มันพูดไม่อายปาก นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าไปยึดถือ จงอย่ายึดถือว่าไอ้พวกนักการเมือง ถ้าพูดดีแล้วมันจะดี นักการเมืองที่มันหล่อแล้วมันจะทำงานเป็น หรือ นักการเมืองที่เคยช่วยสนับสนุนเรา ไม่ว่าเรื่องใดก็แล้วแต่ในระบบอุปถัมภ์ของสังคมไทยเนี่ยแล้วมันจะดีนะครับพี่น้องแยกออกไหมครับเดี๋ยวนี้ สังคมทั่วไปเนี่ย นักการเมืองกับคนขับรถมันใส่เสื้อสูทสีเดียวกันหมดเลยเราไม่รู้ว่าคนไหนขับรถได้สสคนไหนเป็นสสพี่น้องสังเกตไหมครับมันไปงานศพมันก็ใส่สูทสีดำ ไปงานไหนก็ยกขบวนผูกหางติดกันเป็นสีดำกันไปหมด สมัยก่อนเราจะรู้นี่คือคนขับรถนะครับอันนี้คือสสผู้ทรงเกียรตินะครับเดี๋ยวนี้มันทำตัวเหมือนกันหมดเลยเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราเห็นเวลาพี่น้องเนี่ย เดินเข้ามาในที่ชุมนุมผมจะสังเกตไอ้นี่คนของนักการเมืองหรือเปล่า เพราะมันจะมีสัญชาตญาณของมันนะครับคือทำตัวกลาง บางทีอยู่ก่อนที่จะเป็นนักการเมืองนะใส่เสื้อยืดธรรมดาแบบเนี้ย นะครับตาหานคู่บ้างยี่ห้ออื่นบ้างแต่พอเป็นนักการเมืองขึ้นมาเริ่มกลางตั้งแต่เป็นอบต.แหละพี่น้อง แล้วพอโตขึ้นมามันก็เริ่มใส่สูทเป็นทั้งประเทศไทยร้อนจะตายมันยังใส่สูทเดินแอคกันอยู่ได้ แล้วไปไหนก็ต้องรอนะฮะ ไปงานศพก็ต้องรอนักการเมืองไปจุดธูปจุดเทียน ถามว่าถ้าไม่จุดธูปจุดเทียนโดยนักการเมืองเนี่ย มันเผาศพกันไม่ได้ไง หากินกับศพก็หากินหากินกับงานบวชก็หากินหากินกับงานอะไรต่อมีอะไรมันก็หากินนี่คือนักการเมืองเมืองไทยอ่ะพี่น้องเลิกสักทีเถอะ นะครับโดยเฉพาะในชนบทเนี่ยเห็นกันบ่อยๆ นะครับ รอท่านสสผู้ทรงเกียรติพระจะไปหลับไปนอนจะไปทำบำเพ็ญศีลภาวนาก็ไม่ได้ทำก็ต้องรอนักการเมืองนั่นคือระบบการเมืองที่ฟอนเฟะเหลวแหลกนะไม่รู้จะพูดว่าอย่างไรแล้วเหลวแหลกเสียจน ไม่เป็นที นะครับ พี่น้องครับมีอยู่เรื่องหนึ่ง ที่ผมอยากจะพูด ผมตัดสินใจอยู่นาน มีคำถาม ผมเปรียบเปรยให้ฟังแล้วกันนะครับ พี่น้องทุกคน ที่ผ่านมา เรามีลูกอยู่หนึ่งคนใช่ไหมครับพี่น้อง พี่น้องตามให้ดีนะฮะเรามีลูกอยู่หนึ่งคนพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเรามีลูกอยู่หนึ่งคนแล้วเราตั้งชื่อให้เขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันดีคืนดี เราเป็นพ่อเป็นแม่ ลูกเนี่ยจะลงไปเล่นโคลนเล่นตมเพื่อสกปรกแปดเปื้อนกับสิ่งโสมมทั้งหลายเนี่ย เราสามารถเตือนลูกของเราได้ไหมว่าลูกเอ๋ยอย่าลงไปเล่นโคลนเล่นตมเล่นขี้เล่นเยี่ยวกับพวกมันเลย ในฐานะที่เราเป็นพ่อแม่ เพราะฉะนั้นถ้าลูกที่ดี ก็สมควรที่จะเชื่อฟังพ่อเชื่อฟังแม่ แต่ถ้าลูกที่ไม่ดีดื้อเราก็จะอาจมีไม้เรียวตีก้นกันบ้างเล็กๆน้อยๆใช่ไหมพี่น้อง นั่นคืออีกประเด็นหนึ่ง อีกประเด็นหนึ่งครับพี่น้อง ผมจะหาวิธีการเปรียบเทียบให้เห็นชัดที่สุด โลกนี้มันช่างโหดร้าย มันไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ให้กับสังคมนี้ พี่น้องวิทยาการมันทันสมัย สุภาพสตรีเดี๋ยวนี้ตั้งท้องก็จะรู้ใช่ไหมฮะ ว่าลูกของเราเนี่ยเกิดมาพิกลพิการหรือไม่ ลูกของเราเกิดมาครบ32ประการหรือไม่ ลูกของเราเกิดมาเป็นผู้หญิงผู้ชายวิทยาศาสตร์สามารถทำให้เรารู้ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ในขณะที่ลูกของเราที่บอกว่าตั้งท้องขึ้นมาเนี่ย พี่น้องก็รู้ว่าถ้าไม่แข็งแรงแล้วเนี่ยลูกคนนี้ออกมาพิกลพิการไม่สามารถต่อสู้กับโลกภายนอกได้เนี่ย สมควรที่จะมีลูกคนนี้ ไหม อันนี้ถามด้วยความรู้สึก เพราะว่าเกิดมาก็ต้องพิการ ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วอยู่ในสังคมที่โหดร้ายแบบนี้นะครับเรายอมที่บอกว่า เราขอให้พ่อแม่แข็งสาเหตุที่บางทีลูกพิกลพิการพ่อแม่ไม่แข็งแรง พอมีลูกขึ้นมาเนี่ยมันจะแท้งได้พูดง่ายๆ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้ลูกของเราแท้งเราต้องทำอะไรครับต้องมาทำให้พ่อแม่มันแข็งแรงด้วยเพื่อให้ลูกมันแข็งแรง แต่ตอนนี้พ่อแม่มันยังไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้นลูกออกมามันอาจจะพิการเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมีลูกคนนี้กูทำใหม่ก็ได้ เรามีโอกาสทำใหม่ได้ นะครับแต่ถ้าลูกออกมาแล้วเนี่ยมันทรมานเขาน่ะถือว่าฆ่าเขายิ่งบาปอย่างมหันต์อีกอันนี้เป็นสองเรื่องที่อยากจะฝาก ไปยังพี่น้องที่รับฟังอยู่นะครับแล้วเราเชื่อมั่นในอุดมการณ์ของพี่น้องพันธมิตรสร้างให้มันแข็งแรงแล้วเราจะมีลูกที่แข็งแรงแล้วเราจะมีลูกที่ไม่ดื้อบอกว่าไม่ไปเล่นโคลนเล่นขี้เล่นเยี่ยวมันก็จะเชื่อฟังพ่อแม่แล้วก็จะเป็นเด็กดีในอนาคตแล้วเราก็จะได้สังคมดีขึ้นมาไงพี่น้อง นะผมก็เปรียบเทียบได้แค่นี้แหละครับพี่น้องนะแล้วก็ทำได้ตามความรู้สึกแค่นี้รู้ว่าหลายๆคนอึดอัดใจหลายๆคนมีคำถาม ถ้าถามผมก็คือภาษาชาวบ้าน ถ้าลูกเกิดมาลูกมันชั่วกูก็ตัดพ่อตัดแม่ตัดลูกมันได้เหมือนกัน ผมสอนลูกไว้แบบนี้ อันนี้เรื่องจริงผมมีลูกผู้ชายหนึ่งคน ผมสอนลูกตั้งแต่มัธยมบอกว่า ลูกมีลูกผู้ชายหนึ่งคนบอกว่าลูก ทุกสิ่งทุกอย่างลูกเรียนรู้ได้กับสังคมนี้เพราะมันเป็นสังคมโหดร้ายถ้าลูกเป็นผู้แพ้คือคำว่าแพ้กับสังคมรอบข้างลูกไม่เกิดมาไม่ต่อสู้ลูกเกิดมาแล้วไม่สามารถที่จะทำความดีได้ลูกก็ไม่สมควรที่จะอยู่เป็นลูกแล้วสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากผมพูดกับลูกคำเดียวว่าลูกอาจจะเล่นเกมลูกอาจจะเล่นฟุตบอลลูกอาจจะไม่รู้เวลาอะไรบางสิ่งบางอย่างคุยกันสิ่งหนึ่งถ้าลูกติดยาเสพติดเมื่อไหร่พ่อกับแม่ ลูกกับพ่อเลิกกัน ตอนนี้ ผมกลัวอย่างเดียวว่าไอ้ลูกที่เราคลอดออกมาเนี่ยตั้งชื่อไว้แล้วมันกลัวมันจะติดยาเสพติดพี่น้อง มีนักการเมืองผู้อาวุโสท่านหนึ่งที่หลายๆคนให้ความเคารพ โดยเฉพาะพี่น้องชาวใต้ วาทกรรมครั้งที่สองแล้วครับที่ผมเห็นบุคคลผู้นี้พูดออกมาและหมาไม่แดก ขอใช้คำนี้ คุณชวนหลีกภัยให้สัมภาษณ์บอกว่า ห้ามฝนตกไม่ได้ เป็นวาทกรรมที่ผมคิดว่าไม่สมควรที่จะเป็นปูชนียบุคคลที่ผม จะเคารพถ้าใช้คำพูดนี้ คุณสมควรที่จะใช้วาจาในสิ่งที่เกิดขึ้นให้มันดีกว่านี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดินถล่ม ก็ไปด่าเทวดาอีกห้ามฝนตกไม่ได้ แล้วทำไมไม่ไปห้ามไอ้พวกตัดไม้ทำลายป่าล่ะ ทำไมไม่มีวิธีการจัดการสิ่งเหล่านี้ล่ะ เราได้นายกรัฐมนตรีแบบนี้มากี่ยุคแล้วพี่น้อง ไอ้ตอนที่น้ำมันแพงออกมาพูดครั้งหนึ่งแล้ว บอกว่าถ้าน้ำมันแพงมากๆไม่มีน้ำมันก็ไปกินพวกต้มพวกอะไร เฮ้ยมันยิ่งไปกันใหญ่ ก่อนหน้านั้นคุณบรรหารศิลปะอาชาบอกว่ามะนาวแพงก็กินมะม่วง เฮ้ยเรามีนายกบ้ากันทั้งนั้นแล้วพี่น้องประเทศนี้ มันขำตัวเองไหมแต่มันขำไม่ออกอ่ะ คุณสุเทพเทือกสุบรรณก็บอกว่า อะไรล่ะไม่มีงบประมาณที่จะช่วย นะ แล้วประเทศไทยมันมีรัฐบาลอยู่เปล่าตอนนี้ แล้วพี่น้องอย่าไปหวังนะครับว่าไอ้งบประมาณที่ลงไปช่วยอะไรต่างๆนี่มันบอกว่าหลังสงกรานต์จะให้ 5,000 อันนี้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาน้ำท่วมหาดใหญ่เงิน 5,000 ยังตกไม่ถึงมือชาวบ้านครบถ้วนเลย แล้วมีพ่อแม่พี่น้องผมได้รับข้อมูลข่าวสารมาเมื่อวานนะครับ 5,000 ไม่ได้นั่นคือรายบุคคลและการช่วยพี่น้องที่ตกทุกข์ได้ยากจากผู้ประกอบการนี้ยังไม่ได้ ร้านค้าร้านช่องร้าน ทุกสิ่งทุกอย่างร้านรวงมันเสียหาย ยังไม่ได้ มีโทรศัพท์มีหมายมีรายชื่อแจ้งมาจาก 20,000 ตอนนี้ไปเบิกที่อำเภอได้1,000 เดียวพี่น้องบอกว่าเงินไม่มี รัฐบาลอัปรีนี้มึงเอาเงินของกูไปไหนหมด นี่คือการช่วยเหลืออุบัติภัยเราห้ามไม่ได้อันนี้จริงๆ ฝนฟ้านายชวนก็พูดถูกนะแต่วิธีการที่คำพูดของนายกชวนไม่สมควรที่จะพูดว่าห้ามฝนไม่ได้ มันสมควรที่จะพูดผมไม่อยากสอนนายชวน ด้วยคำพูด ผมว่าไอ้ใบมีดโกนของแกบางทีก็ขึ้นสนิมอาจจะบาดทะยักคอตัวเองตายแล้วก็ได้ วาทกรรมมันให้กำลังใจชาวบ้านได้นี่ครับ ฝนมันตกมันเกินกำลังความสามารถที่จะ ผืนดินรองรับได้เพราะผืนป่า เราอาจจะ มีการปลูกป่าน้อยไปมีการทำลายป่ามากขึ้นยอมรับความจริงดิ นี่คือสอให้เห็นเจตนาและสันดานของนักการเมืองไม่เคยยอมรับความจริง มีอะไรก็โยนไปให้เทวดามีอะไรก็โยนไปให้ใครโยนไปได้โยนไปหมดไม่เคยรับผิดชอบนะครับผมคิดว่าวาทกรรมนี้คุณชวน ด้วยความเคารพจริงๆนะฮะพี่น้องพันธมิตรของเราที่เป็นประชาธิปัตย์ก็เยอะผมก็ให้ความเคารพผมก็โตขึ้นมาจากเคยนั่งฟังการปราศัยของคุณชวนหลีกภัยเหมือนกันแล้วก็ศรัทธาในคำพูดวาจาสวยหรูแต่เรื่องการทำงานอีกเรื่องหนึ่ง นี่คือสิ่งที่สังคมไทยจะต้องมาเรียนรู้กันนะครับ น้ำที่ท่วมเนี่ย จะยิ่งรุนแรงรุนแรงรุนแรงมากขึ้น ไม่ต้องไปโทษโลกร้อนมากหรอกมันก็โยนไปโลกร้อน โยนไปที่นิวเคลียร์อีกนี่โชคดีญี่ปุ่นมารองรับชะตากรรมนะครับ จริงๆถึงไม่โรงงานนิวเคลียร์ไม่ระเบิดที่ญี่ปุ่นประเทศไทยก็ประสบภัยพิบัติเป็นปกติอยู่แล้วแล้วนับวันก็จะยิ่งมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แล้วมันไม่เคยคิดแผนการระยะยาวที่จะรองรับเลย เพราะคนที่เข้าไปตัดไม้ทำลายป่าก็ไอ้พวกริ้วล้อของนักการเมืองทั้งหมดละพี่น้อง นี่คือพัฒนาการของนักการเมืองนะฮะ เอาชาวบ้านเป็นพวกให้ที่ดินเข้าไปอยู่ที่บุกรุก พอถูก ขับไล่ออกมาไม่เป็นไรจะมีคนของนักการเมืองไปป้องมึงอยู่ไปเลยเดี๋ยวกูจัดการเองเคลียร์เองสังคมมันอยู่แบบนี้ ทุกจังหวัดทุกอำเภอมันเป็นแบบนี้จนแผ่นดินไทยจะไม่เหลืออะไรแล้ว เหลือแต่ความล่มจม ผืนป่าผืนสุดท้ายของจังหวัดสงขลาพี่น้องครับฝากไปเถอะครับพี่น้องหาดใหญ่ครับขอให้รู้จัก ผืนป่าผาดำนะครับ ผืนป่าผาดำเป็นผืนสุดท้ายสมควรอนุรักษ์ไว้ คลองอู่ตะเภาที่มีน้ำใช้อยู่ทุกวันนี้เพราะมีผืนป่าเหล่านี้ถ้าผืนป่าเหล่านี้ถูกนักการเมืองบุกรุกแล้วเราไม่ช่วยกันรักษา น้ำประปาที่คุณกินคุณดื่มคุณใช้บริโภคอยู่ทุกวันนี้มันก็จะไม่มีให้คุณดื่มคุณกิน อันนี้คือเรื่องในพื้นที่ขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับแต่ผมเชื่อว่าเรื่องในพื้นที่มันก็เหมือนกันกับเรื่องที่ปรากฏกับทั่วประเทศแหละครับ มีพี่น้องนะครับ เมื่อวาน โทรศัพท์มามากมายเลยนะครับว่า ขออนุญาตลงพื้นที่ที่หาดใหญ่นิดนึง มีพี่น้องโทรศัพท์เข้ามาว่ามีกลุ่มบุคคลใช้ธงพันธมิตรและสรสเข้าไปรับบริจาคเงินและสิ่งของเพื่อนำไป ช่วยพี่น้องที่เดือดร้อนนะครับ ผมก็ประสานงานกันไปทั้งสหภาพรถไฟสรสอะไรต่างๆพวกนี้ก็ได้รับ ข้อมูลมา เราก็บอกว่า ทางมติของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยไม่ได้ให้รับบริจาคสิ่งของและเงินเพราะสิ่งที่พี่น้องช่วยเหลือมานั้นยังเพียงพอที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยอยู่ในขณะนี้ แต่ก็จะมีพี่น้องบางส่วนครับอันนี้ไม่ว่ากัน อาจจะเห็นว่าบางพื้นที่ความช่วยเหลืออาจจะยังไปไม่ถึง การเข้าไปเรี่ยรายบริจาคแบบนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่เสียหาย แต่อย่าใช้คำว่าพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยไป จะใช้ในนามบุคคลก็ได้จะใช้ในนามกลุ่มไหนก็ได้ตั้งไปเถอะเพราะลุงจำลองนี้ประกาศให้ชัดแล้วว่าพันธมิตรไม่ขอบริจาคเพราะถ้าขอบริจาคมันจะมีขบวนการในการจัดการมีที่มาที่ไปเป็นที่รับรู้กันอย่างกรณีของคุณแหม่มที่เขาพนมอันนั้นก็รู้กันที่นครศรีธรรมราชก็รู้กันและความช่วยเหลืออาจจะมี center จุดหนึ่งแล้วก็จะกระจายไปทั้งพัทลุงทั้งตรังทั้งกระบี่เขาจะมีศูนย์กระจายเพราะกองทัพธรรมลงไปดูแลด้วย นะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่จะไปบริจาค เราไม่ว่านะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีด้วยสมควรสนับสนุนเพราะมีพี่น้องบางท่านอยากจะบริจาคจริงๆเดินเข้าไปที่เต็นท์จะบริจาคช่วยเงินน้ำท่วมนะครับผมบอกว่าเรายังมีมติที่ยังไม่รับเงินบริจาคเพราะลุงจำลองยังมีเงินที่ของพี่น้องนั่นแหละไม่ใช่เงินลุงจำลองนะครับเพราะฉะนั้นทำความเข้าใจขอทำความเข้าใจตรงนี้กับพี่น้องในพื้นที่ด้วย พี่น้องครับ ที่วันที่10นะครับมีพี่น้องหาดใหญ่นะฮะจะลงไปช่วยที่นครศรีธรรมราชพี่น้องประสานงานไปได้เลยนะครับที่ร้านข้าวแกงป้านิด หน้าตลาดเกาะเสือ ถนนนิพัทธ์สงเคราะห์นะตลาดเกาะเสือหน้าตลาดเกาะเสือร้านข้าวแกงป้านิดนะครับ ก็พี่น้องจะเอาสิ่งของไปก็เอาไปจะเอาอะไรไปก็เอาไปได้ไม่มีปัญหา รถจะเดินทางวันที่10 เมษายนรถออก 6 โมงเช้านะครับติดต่อประสานงานได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0815412535 0815412535 เป็นเบอร์โทรศัพท์ของน้องอึ่ง นะครับน้องอึ่งนี้ทำงานเทศบาลนครหาดใหญ่เป็นผู้ประสานงานให้กับเราทุกครั้ง ผมบอกว่าเราดีกัน บางครั้งแต่ถ้าเรื่องงานเราแยกกันเรื่องความคิดทางการเมืองไม่เป็นไรเราเห็นต่างกันได้แต่เวลาทำงานเพื่อส่วนรวมเราแยกกันออกครับที่โน่น อันนี้พูดตรงๆเราแยกกันได้เราวิพากษ์วิจารณ์ผู้บริหารเมืองได้แต่เวลาเราทำงานเราร่วมกันทำได้เราไม่โกรธกันเพราะผู้บริหารก็คือลูกจ้างเราเพราะฉะนั้นถ้าคุณกล้าขึ้นไปบริหารก็ต้องกล้ารับคำวิจารณ์ถูกไหมครับพี่น้อง ครับก็เวลา ก็ มีเวลาคุยกับพี่น้องช่วงนี้ก็สั้นๆผมอยากฝากข้อความไว้นิดนึง ขออ่านซ้ำนะครับขออ่านซ้ำเป็นคำความเดิม เขียนไว้ผมไม่ได้ระบุวันที่แต่พี่น้องหลายท่านเคยฟังแล้ว กว่าจะมีชาติไทยในวันนี้ บรรพบุรุษต้องหลั่งเลือดทาแผ่นดิน มองดูสิ ชาติไทยวันนี้ มีแต่คนกู่ร้องตะโกนว่ารักชาติรักชาติรักชาติมากมายเต็มแผ่นดิน แต่โอ้อนิจจาชาติไทย กลับต้องสูญเสียอธิปไตยและดินแดน สำนึกรักชาติล่มสลาย ชาติไทยที่คนไทยบอกว่ารักและหวงแหน ชาติไทยที่คนไทยภูมิใจที่บอกว่าเกิดมาเป็นข้าของแผ่นดิน แผ่นดินนี้ สูญสิ้นแล้วหรือ ศักดิ์ศรี เกียรติศักดิ์ความเป็นไทย แผ่นดินนี้สูญสิ้นแล้วหรือคนไทยเยี่ยงบรรพบุรุษ หรือวันนี้คงเหลือเพียงคนไทยไร้สำนึกรักชาติ หรือวันนี้คงเหลือเพียงคนไทยที่พร้อมจะทิ้งแผ่นดิน อนิจจาเอ๋ยคนไทยทิ้งแผ่นดิน แผ่นดินขององค์พระราชา ขอบคุณครับ